วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ Quantum Computing กับคำถามที่ว่ามันจะเป็นภัยต่อโลกคริปโตจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันอ้างอิงจากบทความของ Ledger นะครับ มาดูกันว่าเสี่ยงแค่ไหน แล้วเราต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันกระทบกับความปลอดภัยของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่เลยนะคะ การเข้าใจศักยภาพแล้วก็ข้อจำกัดของควอนตัมคอมพิวติ้งเนี่ยจำเป็นมาก ๆ ค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มจากพื้นฐานกันก่อน คอมพิวเตอร์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันใช้บิตใช่ไหมครับ ก็คือ 0 หรือ 1 แต่ว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ย มันใช้คิวบิต
ใช่ค่ะ ซึ่งคิวบิตมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นได้ทั้ง 0 ทั้ง 1 หรือเป็นทั้งสองสถานะพร้อมกันได้เลย
โอ้โห ทำให้พลังประมวลผลมันแบบมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พลังประมวลผลที่เหนือกว่ามาก ๆ นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรากังวลกัน เพราะมันอาจจะไปทำลายการเข้ารหัสแบบ Public Key ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของความปลอดภัยในคริปโตได้เลย มีอัลกอริทึมควอนตัมที่ต้องจับตาอยู่ 2 ตัวค่ะ คือ Shor's กับ Grover's
Shor's กับ Grover's เหรอครับ แล้วมันอันตรายยังไงบ้างครับ 2 ตัวนี้
ตัว Shor's algorithm เนี่ยนะคะ มันเก่งเรื่องการแยกตัวประกอบของเลขใหญ่ ๆ หรือแก้ปัญหา discrete logarithm ได้เร็วมาก ๆ ซึ่งไอ้ปัญหาพวกนี้แหละ คือพื้นฐานของการเข้ารหัสแบบอสมมาตร อย่างพวก RSA หรือ ECC ที่Bitcoin ใช้อยู่
อ๋อ ที่ใช้ Public Key กับ Private Key คู่กันนั่นเอง
ใช่ค่ะ พอ Shor's มันแก้ปัญหานี้ได้เร็วปุ๊บ มันก็อาจจะคำนวณหา Public Key จาก Private Key ได้เลย อันนี้คืออันตรายมาก
ครับ แล้ว Grover's อะครับ
ส่วน Grover's algorithm เนี่ย มันเป็นอัลกอริทึมค้นหาข้อมูลแบบควอนตัมค่ะ มันไม่ได้ทำลายการเข้ารหัสแบบสมมาตรโดยตรงนะคะ อย่างพวก AES ที่ใช้กุญแจเดียว แต่มันลดทอนความปลอดภัยลง แบบว่าเกือบครึ่งเลย อาจจะต้องเพิ่มความยาวคีย์เป็น 2 เท่า เช่น จาก AES 128 เป็น AES 256 แล้วก็อาจจะมีผลกับพวก hash function มากกว่าที่เราเคยคิดกันไว้ด้วยค่ะ
โหฟังดูแล้วก็น่ากังวลจริงๆครับแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมแบบที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง เห็นข่าวว่าแข่งกันพัฒนาใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ก็มีความก้าวหน้าเรื่อย ๆ นะคะ อย่าง Google หรือที่จีนก็สร้างเครื่องที่มี qubit เยอะขึ้น แต่ว่าคือความท้าทายจริง ๆ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องจำนวน qubit แล้วนะคะ
อ้าวเหรอครับ แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือเรื่องคุณภาพของ qubit ค่ะ การสร้าง qubit ที่มันเสถียรมาก ๆ แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดได้ หรือที่เรียกว่า logical qubit ที่มัน fault tolerant อะค่ะ การจะสร้าง logical qubit ที่ใช้งานได้จริงแค่หลักพันตัวเนี่ย อาจจะต้องใช้ physical qubit แบบที่ยังไม่ค่อยเสถียรเป็นล้านๆตัวเลยนะคะ
โอ้โห หลักล้านเลยเหรอครับ เพื่อให้ได้แค่หลักพัน
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละคือคอขวดจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็เลยมองว่าน่าจะอีกสัก10ถึง20 ปีกว่าจะมีเครื่องที่แรงพอจะทำลาย ECC ของ Bitcoin ได้จริง ๆ
10-20 ปี ก็ดูเหมือนยังมีเวลา แต่ทำไมเราถึงต้องกังวลเรื่องบิตคอยน์หรืออีเธเรียมตั้งแต่ตอนนี้ล่ะครับ มันดูเป็นเรื่องอนาคตมาก ๆ เลย
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแม้จะยังอีกนาน แต่ความเสี่ยงมันเริ่มมีตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะคะ อย่าง Bitcoin เนี่ย ถึง address ส่วนใหญ่เป็น hash ของ Public Key ก็จริง แต่ต้องมี Public Key จำนวนไม่น้อยเลย ประมาณ 37%ตามข้อมูลในบทความนะคะ ที่มันถูกเปิดเผยออกมาแล้ว
อ๋อ พวกที่เคยทำธุรกรรมส่งออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าวันหนึ่งมีเครื่องที่เจาะได้ขึ้นมาจริง ๆ ข้อมูลพวกนี้ก็เสี่ยงทันทีเลย มูลค่าอาจจะเสียหายหนักมาก แต่ก็คาดว่าความก้าวหน้ามันน่าจะค่อยๆ เป็นค่อย ๆ ไปนะคะทำให้พอมีเวลาปรับตัว อย่างการทำ hard fork ไปใช้ระบบใหม่
แล้ว Ethereum ล่ะครับ
Ethereum ในแผน ETH 2.0 เขาก็มีแผนสำรองไว้นะคะ เรียกว่า EIP 2333 คือถ้าการเข้ารหัสปัจจุบันอย่าง BLS หรือ ECDSA ถูกทำลายเนี่ย เขาก็จะ hard fork ให้ผู้ใช้มายืนยันตัวตนด้วยข้อมูลเฉพาะเดิม หรือ pre-image แล้วก็ย้ายไปใช้ระบบ post quantum ค่ะ
ฟังดูเหมือนก็มีการเตรียมตัวกันอยู่บ้าง แล้วมีทางแก้หรือป้องกันที่ชัดเจนกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ ตอนนี้กำลังพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า post quantum cryptography หรือ PQC ค่ะ
PQC
ใช่ค่ะ คืออัลกอริทึมการเข้ารหัสแบบใหม่ที่ออกแบบมาให้ทนทานต่อการโจมตีจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ แต่ยังทำงานบนคอมพิวเตอร์ปัจจุบันได้ ตอนนี้ทาง NIST ที่อเมริกาก็กำลังจัดการแข่งขัน เพื่อหามาตรฐาน PQC ที่ดีที่สุดอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็คือหาตัวตายตัวแทนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ก็มีความท้าทายนะคะ PQC ส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องการขนาด Signature หรือ Public Key ที่ใหญ่กว่าเดิมมาก ๆ อย่างเช่นอัลกอริทึม Falcon อาจจะต้องการ 1.5 กิโลไบต์เทียบกับ ECDSA ที่ใช้แค่ประมาณ 65 ไบต์เอง
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็จะกระทบกับขนาดบล็อก ค่าธรรมเนียมแล้วก็ข้อจำกัดเรื่องหน่วยความจำของพวกฮาร์ดแวร์ wallet เล็ก ๆ อย่าง Ledger Nano S ด้วย
จริงด้วยครับ แต่ก็น่าจะปรับตัวกันได้ไหมครับ
ก็น่าจะทันนะคะ เพราะไม่ใช่แค่คริปโตที่ต้องการ PQC พวกธนาคารหรือระบบสื่อสารต่างๆ เขาก็ต้องการเหมือนกัน อุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์ก็น่าจะพัฒนาตามไปค่ะ
สรุปก็คือแม้ว่าภัยคุกคามจริง ๆ อาจจะยังไม่มาถึงเร็ว ๆ นี้ แต่ก็มีความเสี่ยงที่เรียกว่าเก็บข้อมูลไว้ก่อนค่อยเจาะทีหลัง คือข้อมูลที่เข้ารหัสวันนี้อาจจะโดนถอดได้ในอนาคตด้วยควอนตัมคอมพิวเตอร์
ถูกต้องเลยค่ะ ความก้าวหน้าน่าจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ทำให้เราพอมีเวลาเตรียมตัว แต่สำหรับวงการคริปโตแล้ว การจับตาดูพัฒนาการอย่างใกล้ชิด แล้วก็ลงทุนในการนำ PQC มาปรับใช้เนี่ย เป็นเรื่องจำเป็นมากๆค่ะ
ครับ โดยรวมแล้วแม้ว่าภาพควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ทำลายการเข้ารหัสได้จะดูน่ากลัวอยู่ไม่น้อย แต่ก็ดูเหมือนว่าเราน่าจะยังมีเวลาปรับตัวรับมือนะครับ ไม่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโลกในชั่วข้ามคืน
ใช่ค่ะ แต่การตระหนักถึงความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆและเริ่มพัฒนาแนวทางป้องกันอย่าง PQC ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ ทั้งอุตสาหกรรมคริปโตแล้วก็อุตสาหกรรมอื่นๆ ที่ต้องพึ่งพาการเข้ารหัสเนี่ยต้องให้ความสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และนอกเหนือจากเรื่องคริปโตก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะครับว่า ระบบอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราล่ะ ที่ใช้การเข้ารหัสแบบเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร การสื่อสาร หรือระบบยืนยันตัวตนต่างๆ เขากำลังเตรียมพร้อมรับมือกับยุคควอนตัมคอมพิวติ้งนี้กันยังไงบ้าง อันนี้น่าติดตามกันต่อไปครับ